สักการนะนาอุทังอภิปูชายามิอิมินาสักการนะนาธรรมังอภิปูชายามีอิมินาสักการนะนาสังฆังอภิปูชายามีอระหังสมมาสัมพุทธโธภะวา พุทธังพักขวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพักขวตาธรรมโมธรรมังนมามัสสมมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกาสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอราาะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทัสสะพะ ah ุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ ตุติยัมปีสังขังสรนังขัจชามีตติยัมปีพุทธังสรนังขัจชามีตติยัมปีธรรมังสรนังขัจชามีตติยัมปีสังขังสระนังขัจชามี อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโววิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตาโรปุริสัธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโภควาติ สวัสดโตภะควะตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตัโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสงวังโฆอุชุปฏิปัน,นโนภะคะวะโตสาวกสงวังโฆยายาปฏิปัน,นโนภะคะวะโตสาวกสงวังโฆสามีจิปฏิปัน,นโนภะคะวะโต สาวากะสังโฆยาทิ่ทั้งจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุขลาเอสาภคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกะรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ พาหงสหัสสัมมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมฆลังอุทิตโครสเสนมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชสาภาวตุเมชยมังคลานี มาราติเรกมามพิโยชิตสาพพารติงโครัมปนาลาวากรมมคามทัทัยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเมชยมังคลานี นาลายคิริงคาชาวารังอติมัตตะภูตังทาวักคิจักกมมสานีวสุทารุนันตังเมตตมุตมเสกว,วิธิตนาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเมชยมังคะลานี อุคิตตักขมติหัตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทัทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขาตมาโนชิตวามุนินททตันเตชะสาภาวตุเมชยมังคลานี กัตตวานกา伽ธมุทารังอิวะคาพินียาจินจายาทุทวาจะนังชนะกายะมาเชสันเตนโสมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเมชะยะมังคลานิสัต จังวิหายามติสัจจากวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปฏีปะชริโตชิตาวามุนินโทตันเตชสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิภุทังมะหิตท,ทิ้งปุตเตนะเทระพุชเคนะทัมมาปยันโตอิทุปะเทสาวิธินาชิตาวามุดิงโทตันเตชะสาภา,าวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิผู้ชาเขตนสุทัตถาทั้งพรหม,มังวิสุทธิชุติมิีธิพิกาพิธานังยานากกเทนาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธาชยมังคละลาอัตคาทายวาจานโนทินทิเนสรารเตมตันทีหิตตาวานนเกวิวิธานิจุปทาทวานิโมขังสุขังอธิขเมยยนนโรสปัญโย وم. มหาการุณิกนาทโทหิตายสัพพานินางปูเรตวาปาระมีสัพพปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจ,จวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยาโมเลสักกายนังนันทิวัตตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัตสุชยะมังคะเลอปปราชิตาปันลังเกสีเสปทวิปกะเล อาภิสตเกสะพพุทธานังอักขปตโตปโมทติสุนักขัตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหตโตจาสุยิทังพรหมจาริสุปัทขิณนางกายกรรมังวาจากรรมังปัทขิณังปทักขิณนง มะโนกรรมังปานิทิเตปัทขินาปัทขินิกาตะวานะละพันตะเทปัทขิณนภาวตุสัพพังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธา โนภาเวนะสะทาโสธีภะวันตุเตภวตุสัพ,พมังคะลังรักขันตุสัพ,พเทวตาสาพพมมาัพธรรมานุภาเวนะสะทาโสธีภะวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพ,พะพเทวตาสัพ,พะสังฆานุภาเวนะสทธาโสทีพระวันตุเต